บ เอ้ยอย่าโมวแต่กินสิฉลาม
โอ้ยก็มันอร่อยนี่นะเจ้ากบ
เอาล่ะทุกคนนะวันนี้เรามาอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Ramen Simulator นะครับผมยังไม่หยุดดูดอีก ซึ่ง map นี้นะผมจะเป็น map ที่จะให้เรากินราเมนแบบนี้นะฮะแล้วเราก็จะได้ค่าความเผ็ดมานะครับผมหลังจากนั้นเราก็จะเอาค่าความเผ็ดเนี่ยไปขายเพื่อเอาเป็นเงินนะครับ
จากนั้นก็ซื้อของอัปเกรดยังไงเล่าเจ้ากบ
ใช่เกมนี้ก็มีประมาณนี้นะ
เจ้ากบดูความเผ็ดเผ็ดจนพ่นไฟอื้อหือ
โอ้ยขอพ่นไฟด้วย ประเด็นคือไฟนี้ทุกคนเราสามารถ พี วี พี กันได้ด้วยนะครับนี่ฉลามมานี่เร็วออกมานอก safe zone ตรงนี้นะฮะแล้วก็สามารถ พี วี พี กันได้อะลองพ่นไฟดูซิจึ๊บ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 
เออ โอ้
โอ้โหเราร้อนเราร้อน
โห โอ้ โหเอออ้าว
เอ้ย โอ้ย มากินต่อเลยฉลามมาซดเลยโอ้แป๊บเดียวเต็มแล้วทุกคนแล้วเราก็ต้องเอาค่าไฟนี้ไปขายนะครับขายปุ๊บจะได้เงิน่มาทุกคนครับเราลองมาดูของซิมีอะไรให้ซื้อบ้างตรงนี้จะมีเป็นมีราเมนให้ซื้อนะครับผมอันนี้คือห้าสิบบาทนะครับและนี่ก็เป็นค่าไฟทุกคนที่จะทำให้เรานั้นแบบว่าเก็บค่าไฟได้มากขึ้นนะครับผม
อื้อหือ นี เฮ้ยแถมมี Heat Jump ด้วยเจ้ากบ
ที่จำน่าจะเป็นการแบบว่ากระโดดสูงมากขึ้นนะครับผมแล้วก็อันนี้คือเป็นแรงนะผมจะเก็บเงินได้ถึงห้าสิบบาทกับทุกคนครับเพื่อซื้อราเมนอันใหม่นะฮะนี่กินเลย ยิบ
อือหือเอฟเฟกต์
โอ้โหฉลามเสียงนายดูกินน่าอร่อยมากเลย
ก็นี่กินแบบญี่ปุ่นยังไงเล่า
เอ้ยเออปกติคนญี่ปุ่นต้องกินแบบเสียงดังใช่ไหมถึงจะดูเหมือนอร่อยใช่ไหม
นายก็ทำด้วยสิเจ้ากบ
อื รู้สึกอร่อยจังเลย
แทบหมดลมหายใจ <laughs>
โอ้ย โอเคทุกคนตอนนี้ผมมีเงินหกสิบแล้วนะฮะจะมาซื้อราเมนอันใหม่นะนี่บวกทีละสองฮีทนะครับผมซื้อเลยจุ๊บ จุ๊บ
งำอุ๊ย
จุ๊บ